สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีจัดการกับอารมณ์ของลูกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลูกที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยจะมีปัญหาทางอารมณ์ได้เยอะ ส่วนใหญ่ที่เราเจอช่วงนี้ก็คือเด็กก้าวร้าวหงุดหงิดอาละวาด แล้วบางทีก็ทำร้ายตัวเองหรือไม่ก็ทำร้ายคนอื่นนะคะ นี่สาเหตุของการที่เด็กวัยรุ่นมีอารมณ์ก้าวร้าว อารมณ์หงุดหงิดง่าย โกรธง่ายเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเขามีสิ่งหลายอย่างมากระทบใจเขา แต่เขาจัดการกับอารมณ์ตรงนั้นไม่เป็น วิธีช่วยลูกในการจัดการกับอารมณ์ก็คือ อย่างแรกก็คือคุณจะต้องรับฟังลูกก่อน อย่าตำหนิ อย่าบอกว่าที่รู้สึกอย่างนี้มันไม่ดี หรือบอกว่าไม่ควรรู้สึกอย่างนี้ พ่อแม่หลายคนก็จะพูดกับลูกว่าเรื่องเล็กนิดเดียวทำไมจะต้องโกรธด้วย ไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมจะต้องร้องไห้ การพูดอย่างนี้จะทำให้ลูกรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจเขา แล้วพอลูกรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจ ลูกก็จะไม่อยากเล่าอะไรให้ฟัง เพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่มีลูกวัยรุ่นหลายคนก็จะบ่นว่าทำไมลูกไม่เล่าอะไรให้ฟังเลย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าลูกรู้สึกว่าคุณไม่รับฟัง คุณไม่เข้าใจ แต่ถ้าเขาพูดออกไปเนี่ยก็จะถูกคุณตำหนิ ก็จะกลายเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือพ่อแม่ต้อง รับฟังอารมณ์ของลูก รับฟังสิ่งที่ลูกจะเล่า อย่าเพิ่งตำหนิ อย่าเพิ่งบอกเหตุผล อย่าเพิ่งบอกว่ามันไม่ดียังไง ฟังไปเรื่อยๆนะคะ นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือคุณจะต้องใจเย็น เพราะว่าเวลาคุณฟังเรื่องของลูกแล้วบางครั้งคุณก็จะมีอารมณ์ บางครั้งคุณมีอารมณ์รู้สึกร่วมมาก ลูกก็จะรู้สึกแย่มากขึ้นเรื่อยด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกต่อต้านกับสิ่งที่เขารู้สึกเนี่ย ลูกก็จะรู้สึกได้เลยว่า คุณไม่เข้าใจ คุณไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องใจนิ่งก่อน ข้อสามก็คือว่าชวนลูกเล่าให้มากขึ้น เพราะเวลาคนเราเล่าอะไรออกมาเนี่ย มันจะมีการจัดระบบ ระเบียบของความคิดของตัวเอง ยิ่งเล่าออกมาเรื่อยๆเนี่ย คนก็จะนึกได้คิดได้ว่า เออ ฉันรู้สึกยังไงนะ แท้ที่จริงแล้ว หรือฉันควรจะทำอะไร เพราะฉะนั้นให้เขาเล่าไปเรื่อยๆ ถ้าลูกคิดยังไง ลูกต้องการอะไร คุณคงรู้สึกแย่มาก แล้วลูกทำยังไง ลูกแก้ปัญหายังไง นี่คือคำถามที่พ่อแม่ควรจะถาม เพื่อชวนให้ลูกเล่าออกมา เพื่อชวนให้ลูกรู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยอยากฟังเรื่องของเขา พ่อแม่สนใจ ความรู้สึกของเขาเป็นสิ่งสำคัญ นั่นก็เป็นข้อ3นะคะ คือชวนลูกเล่า ข้อ4ชวนลูกคิดว่าควรจะแก้ปัญหายังไง เมื่อเล่าความรู้สึกเยอะๆออกมาแล้วเนี่ย ในที่สุดก็มาถึงจุดที่พ่อแม่จะต้องถามว่าแล้วลูกอยากจะทำยังไง ลูกอยากจะแก้ปัญหายังไง ลูกอยากจะเห็นมันเปลี่ยนแปลงยังไง ชวนลูกคิด แล้วก็คิดกันออกมาว่ามันเหมือนกับระดมสมองช่วยกันคิดนะคะว่าวิธีแก้ปัญหาอย่างไหนที่ดีที่สุด แล้วก็พอได้มาหลายๆวิธีก็ค่อยมาพิจารณาดูทีละวิธีว่าวิธีไหนเข้าท่า แล้วชวนลูกคิดว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะแก้ปัญหายังไง ในวิธีที่เข้าท่าอันแรกที่เขาคิดมาเนี่ยเขาจะทำยังไงจะทำเมื่อไหร่นะคะแล้วในที่สุดก็ติดตามว่าวิธีที่แก้อย่างนี้ได้ผลแค่ไหนแล้วก็เอามาคุยกันอีกทีว่าวิธีที่ลูกตัดสินใจเอาไปใช้แก้ปัญหาเนี่ยได้ผลจริงหรือเปล่าถ้าไม่ได้ผลดีเท่าไหร่ก็ลองวิธีใหม่ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่มันจะช่วยให้ลูก จัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้และรู้วิธีแก้ปัญหา นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าถ้าใครคนหนึ่งมีความรู้สึกแย่จัดการกับอารมณ์ของตัวเองไม่ได้มันก็จะปั่นป่วนอยู่ข้างในคุณคง นึกภาพออกของบ่อน้ำที่ไม่มีทางออกบ่อน้ำนั้นก็จะเน่านะคะจิตใจของคนเราก็เหมือนกันพอมีความรู้สึกอยู่มากๆข้างในแล้วก็ไม่มีทางออก มันก็จะเน่าอยู่ข้างในความเน่าก็คือมัน หงุดหงิดโมโหแล้วรู้สึกในที่สุดมันก็จะกลายเป็นความเศร้าใจความวิตกกังวลความเครียดนะคะการที่พ่อแม่รับฟังก็เหมือนกับบ่อน้ำที่มีทางออก ความรู้สึกแย่ๆได้ระบายออกไปและในที่สุดก็เกิดความรู้สึกดี จะสามารถจัดการกับตัวเองได้ดีขึ้นความสงบใจก็จะเกิดขึ้นที่สำคัญก็คือในขณะที่คุณฟังอารมณ์ความรู้สึกของลูกคุณกำลังบอกว่าเขามีคุณค่าเขามีความหมายเขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ แล้วเมื่อคุณสอนเขาว่าควรจะคิดยังไงหรือช่วยกันคิดว่าจะแก้ปัญหายังไงคุณกำลังสอนกระบวนการคิดแก้ปัญหาซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆไม่อาจจะเรียนจากในโรงเรียน เด็กๆต้องเรียนจากผู้ปกครองจากการใช้ชีวิตร่วมกันจากการพูดคุยการรับฟัง การถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดต่อกันค่ะ หวังว่าคำแนะนำอันนี้พ่อแม่จะไปใช้ ในชีวิตจริงให้ได้นะคะแล้วถ้ามีคำถามก็สามารถเขียนไปถามในเพจปั้นใหม่โดยอาจารย์หมออุมาพรได้ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ